จากวีรกรรมไปสู่เรื่องของวีรบุรุษบ้างนะครับวีรบุรุษท่านนี้เนี่ยเป็นสูงอายุด้วย
ค่ะ
ที่ผ่านมาในเกิดเหตุเพลิงไหม้นะครับเพลิงไหม้ครั้งใหญ่ที่เกาะแทนซาเนียประเทศออสเตรเลียครับแต่ว่ามีครอบครัวหนึ่งครับติดอยู่ในเพลิงไหม้เช่นเดียวกัน
ค่ะ
และมีวีรบุรุษหนึ่งท่าน เป็นคุณปู่ครับเป็นคุณปู่ชาวอังกฤษ แต่ว่าเดินทางไปอาศัยอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียนะครับ
ค่ะ
คุณปู่ท่านนี้ชื่อว่านายทอมโฮล์มส์เป็นชาวอังกฤษนี่ดูภาพไฟไหม้เนี่ยเกิดขึ้นที่เกาะแทนซาเนียนะครับแล้วที่ออสเตรเลียเนี่ยเวลาเกิดเพลิงไหม้ทีมันลุกลามไปเยอะมากนะตามป่าตามเขาเพราะว่าบ้านเมืองเขาเนี่ยเป็นป่าซะเป็นส่วนมากนะครับซึ่งเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้เนี่ยเกิดขึ้นเพราะว่ามันมีพายุคลื่นร้อนสูงสุดเนี่ยซึ่งสูงที่สุดเป็นประวัติการของออสเตรเลีย
โอ้ อืม ใช่
ร้อนเนี่ยถึง 45 องศาเซลเซียส
อืม ค่ะ
ทำให้เกิดเหตุเพลิงไหม้ตามจุดต่างๆเนี่ยถึง 100 จุดแต่ว่าเหตุการณ์ที่สำคัญคือคุณปู่คนนี้ครับได้พาหลานๆทั้งหมด
ค่ะ
4 คนเมื่อสักครู่นี้เดินทางกันแบบว่าพอเกิดเพลิงไหม้ที่บ้านเนี่ยก็กระโดดลงน้ำนะแล้วก็ว่ายน้ำว่ายน้ำกันอันนี้เป็นภาพที่เก็บไว้ได้นะเห็นเปล่านี่คุณปู่นี่คือตอนนั้นเนี่ยเห็นเรืออยู่ไกลๆ
อืม อ๋อ ค่ะ อ๋อ
ยังไงเนี่ยก็คือพยายามที่จะหาเรือใกล้ๆเนี่ยไม่ได้แล้วมีเรือลำที่ใกล้สุดลำนั้นเนี่ยก็ต้องเดินลงน้ำไปนะครับแล้วก็ค่อยเดิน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 ไปกว่าจะถึงเรือเนี่ยก็ใช้เวลาสักครู่หนึ่งแต่ว่าคนที่เก็บภาพมาได้บอกว่าเป็นภาพที่น่าประทับใจมากเพราะว่าคุณปู่เนี่ยดูแลแล้วก็เป็นห่วงหลานๆตลอดเวลานะครับแล้วก็
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ดูแล้วเนี่ยดูออกเลยว่าไม่ได้คิดถึงชีวิตตัวเองเลยแต่ว่าพยายามดูแลหลานๆทุกคนอย่างดีครับ
ใช่ เป็นฮีโร่ตัวจริงในครอบครัวเนาะเวลาเรามีคนชราผู้สูงอายุอยู่ในบ้านบางคนบอกว่าอาจจะเป็นภาระแต่เวลาเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินนะคะคนที่จะแบบว่ามีประสบการณ์อาบน้ำร้อนมาก่อนดูแลทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ดูแลลูกหลานในบ้านได้เหมือนแบบว่าคนในครอบครัวจริงๆก็คือบรรดาผู้สูงอายุที่อยู่ในบ้านนี่แหละ
อืม ใช่คุณแม่บอกเลยนะบอกว่าตอนที่ได้รับโทรศัพท์เนี่ยตอนแรกตกใจเพราะว่ามีเพื่อนโทรมาบอกไฟไหม้นะรู้ไหมแล้วก็บ้านของเธอเนี่ยอยู่ในเขตด้วยแต่ว่าหลังจากนั้นก็มีเพื่อนอีกคนโทรมาบอกว่าคุณปู่ทอมโฮมส์เนี่ยดูแลหลานๆอยู่คุณแม่บอกว่าอุ่นใจไปได้เยอะเลยเพราะว่าคุณปู่คนนี้ไว้ใจได้
อืม ค่ะ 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 สบายใจเลย เนาะถ้าไม่มีคุณปู่คนนี้นะอาจจะไม่ได้มีข่าวดีๆแบบนี้มาให้เราได้เล่ากันด้วยซ้ำนะคะเดี๋ยวตอนนี้เราพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ช่วงหน้านะจะมาคุยกับเรื่องของคนที่หลงป่าและเจ้าหน้าที่เนี่ยไปเอาตัวออกมาได้นะแล้วก็ลุ้นอยู่ติดตามข่าวกันอยู่นะคะ
อืม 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 ครับมาดูกันว่าถ้าเกิดว่าจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นกับเราเนี่ยควรจะปฏิบัติตนอย่างไรบ้างนะครับมาคุยกับเจ้าหน้าที่ครับช่วงหน้าครับ
ค่ะ สักครู่ค่ะ